เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆพวกทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับบัชโม Road to Rank นะครับใน part ที่ สิบเอ็ด นะครับโอ้เจอเร็วมากเลยโอเคครับมาดูครับว่ารอบนี้นะฮะเราเจอกับใครครับรอบนี้นะฮะเราเจอกับจูไคนะครับ เอ สี่ นะครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะที่เขาสู้มานะครับชนะมาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสาม นะครับเปอร์เซ็นต์ rate win เขานะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนับว่าเยอะเลยทีเดียวดังนั้นนะฮะเราจะต้องไม่แพ้นะครับ เอ สี่ นะครับน่าจะโดนลดไปอีก เจ็ดสิบห้า แน่นอนถ้าเกิดแพ้เนี่ยมาไม่รู้คนเดินเรื่องผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วเนี่ยโอเคมาจูไคมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับมายิงไปเลยครับ base kick เข้าไปเต็มเต็ม base kick Flare Blitz เข้าไปแล้วก็ต่อยไม่ทันครับนี่จามที่เข่าเตะเข้าไปอะไร toxic อะไรฮะโอ้โหโดนโขดลงมาที่ลิเบครับโอ้โห combo ครับ loop combo ของของจูไคอะไรนี่ส่วนที่เคาน์เตอร์แล้วก็ base โอ้โห Leaf Storm ครับอือเต็มเต็มครับทำไมรู้สึกว่ามันคุ้นๆเว้ยคนเดิมวะเนี่ยผมจำไม่ได้ละอืมรีเบทมากันได้ตีเข้าไปยังไงยังไงยังไงเคาน์เตอร์มากันได้ตีเลยเกโกชระยิงน้ำไปอะไรจะจับแล้วฮะอือตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาตีเข้าไปอือนิดหน่อยนิดหน่อยจับเลยนี่นะอืมอีกนิดเดียวมายังไงยังไงดูเชิงเหรอดูเชิงยังไงโอ้โหไม่น่าดูเชิงนานเลยครับโอ้โหโดนจับครับ
押し切られちゃった。
ยังวิ่งมาอย่างนี้อะไรตีอะไรนี่ base เข้าไปกันได้นะ base kick อีกทีนึงแล้วก็ base kick อีกทีนึงไม่โดนโอ้โหโดนสวนกันมาด้วย Leaf Blade ครับเลื่อนเหลือสี่สิบสี่ครับแป้งครับไม่กล้าปาชโมเลือดเป็นร้อยสี่เตะเข้าไปอะไรจับอะไรนี่ต่อยเข้าไปเข่าเรียบร้อยครับโอ้เกือบแพ้แล้วครับเนี่ยอืมตะกี้เราหลบกระเด้งของจูไคได้ครับแล้วก็แดเข้ามาเตะรัวๆแล้วก็ตามด้วย combo ไม่งั้นก็น่าจะแพ้ไปแล้วล่ะโอเคครับมาต่อที่รอบที่สองครับมีเขามีเกจอยู่ครับเนี่ยยิงเกโคชนะยิงไปโอ้โหแลกกันครับแต่เราไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเราโดนลด speed ครับอืมต้องอยู่เฉยๆนะครับให้ debuff มันหายไปครับโอ้เขาวางใบไม้วาง Leech Seed Bullet Seed โอ้โหมาเป็นชุดเลยตีอะไรนี่แน่ตีอะไรส่วนที่เคาน์เตอร์ base kick Flare Blitz เข้าไป toxic อะไรโอ้มันกันได้เว้ยเฮ้ย Bullet Seed เหรอฮะอืมเคาน์เตอร์ไม่โดน toxic อะไรนี่ base kick เข้าไปโอ้โหโดนสวนกันมาที่เคาน์เตอร์อืมตีทีนึงเหมือนจะงัดขึ้นนะไม่งัดขึ้น base kick โอ้โหติดแต้ครับ base kick Flare Blitz โอ้โหอีกแล้วเหรอ Leaf Storm โอ้โคตรเท่แต่มันแรงมากโอ้โหโดนจับซ้ำอีกทีหนึ่งครับโอ้โห เค โอ ครับเรียบร้อยครับอืมงานช้างเลยทีเดียวครับเจอกับจูไคครับเล่นเก่งมากด้วยนะครับแต่ก็สูสีเหมือนกันนะครับเนี่ย
ポケモンもやる気十分だ。
โอเคครับมาตอนที่รอบ final round กันเลยนะฮะมา
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
เดินดูเชิงก่อนอะไรใบไม้อะไร Leaf Blade มากันได้ตีมาอีกนี่นี่ส่วนในเคาน์เตอร์กันได้นะฮะกระโดดไปไหน นี่นะส่วนโอ้โหการคอมาก่อนอืมโอ้โหลงมาโดนตีมาอีกโอ้ลูก combo ครับโอ้แย่แล้วงานนี้หลังมือมาอีกเดี๋ยวเต็มสูบเลยครับจนแบบว่ามันเด้งออก phase เลยมาใช้แกโคชระยิงน้ำไปเคาน์เตอร์อืมมันจะเข้ามาอ่ะโหนี่แบบเคาน์เตอร์กันน้ำด้วยนี่ basic เข้าไปโอ้โหโดนสุดกับบาด้วยเคาน์เตอร์ครับ แย่แล้วงานนี้ลงมาจะจับพอดีครับเดี๋ยวนะเลือดเหลือร้อยกว่าครับไปครับไม่กล้าบาชโมขอลูกขึ้นหน่อยเลือดเขาเต็มเลยครับกำลังได้พอดีก็โดนอิโมก้า Shock Wave เขาลด speed โอ้โหกระโดดวาง resist อีกยังไงดีวะเนี่ย เออต้องบู๊แล้วอะต้องเปิดสวิตช์แล้วขอบู๊เถอะพลังบู๊มามาจับจับไม่ได้ครับนี่วาง resist เต็มนี่นะโอ้โห เขาแฟลมเมื่อกี้ผมแฟลมที่เขารีสตองครับ แล้วโดนปิดครับด้วย Leaf Blade ครับโอ้ ability ฮึดไม่ทำงานครับโดนเก็บไปได้ครับ โอ้สำหรับรอบนี้นะฮะเราก็แพ้ให้กับจูไคครับ เอ สี่ นะครับโอ้ โดนลบไปเท่าไหร่ครับเนี่ย โดนลบไปหมดเจ็ดสิบห้านะฮะ
ランクが高いだけあって。
ขาดอีกประมาณสามร้อยเท่านั้นเองนะครับ
面白かった。
โอเคครับไม่เป็นไรครับมา
真剣勝負もいいけど、
เราจะเก็บกันใหม่ครับมาดูกันต่อครับในคู่ต่อไปกันเลยครับ
まずは楽しまないとね。
โอเคครับมาแล้วครับสำหรับคู่ที่สองนะครับมา มาดูกันครับว่าเจอกับใครครับ คู่ที่สองครับเรา <laughs> เฮ้ย มิกาชูอีกแล้ว บี หนึ่ง นะฮะอืมเขา มาเจอเราบ่อยมากนะครับ โอเคครับปิกาจูมวยปล้ำนะครับปิกาจู I choose you โอเค มา ปิกาจูมวยปล้ำนะครับเขาไม่ดิรอบแรกเขาเล่นปิกาจูใช่ไหมและรอบต่อมานะครับเขาก็เปลี่ยนเป็นปิกาจูมวยปล้ำนะครับแล้วก็เจอบาชโมของผมนะครับก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลย
どっちのサポートでいく？私はいつも。
โอเคครับมาดูครับสำหรับรอบนี้นะฮะมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับอย่างนี้ต้องวิ่งตรงแดวไปเลยครับแล้วก็ basic เข้าไปอะไรอะไรจะ Flying Press เหรอฮะ basic Flare Blitz เข้าไปเต็มเหนียวใกล้แล้วก็ Heat Wave อะไรจะจับเหรอนี่ basic kick เข้าไปสามทีติดเลือดเหลือห้าสิบสี่ครับสำหรับปิกาจูไปปั้มตีเข้าไปนี่จะจับฮะเรียบร้อยครับโอ้โหจบอย่างไวครับ โอเคครับก็ได้มาครับหนึ่งศูนย์
今のバトルは面白かったよ。
จบไวมากฮะสำหรับรอบแรกครับ
次も期待していい？
ผมว่าปิกาจูนี่น่าน่าจะแพ้ทางบาชโมผมอยู่นะ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
แบบว่าอาจจะไม่ถนัดในการเจอบาชโมครับ อ่ะยิงน้ำไปครับอืมเคาน์เตอร์อะไรจับอะไรนี่ยิงน้ำไปยิงน้ำไปนี่มาต่อเลยแตกไหมหัวแตกครับตีไปโดนสวนกลับมาด้วยเคาน์เตอร์ครับเอาจนได้อืมอย่างนี้ต้องแปลงเมก้าบาชโมแล้วแปลงครับเมก้าบาชโม
フィールドに大きなエネルギーが発生してるよ。
discharge อะไรฮะไม่สนใจโอ้โหเขาแปลงครับแล้วตามด้วย Gatling Flame Kick กระโดดอย่างนี้โดนแน่นอนนั่นแหละอืมมาเลย Rider Kick อืม เต็มเต็มครับอย่างนี้แรงมากครับมาวิ่งไปก็ speed boost โอ้โหถ้าไม่ตายมากันได้เปล่ากันได้ครับมาอย่างนี้แหละ Base Kick เข้าไปนี่แหละจังหวะนี้แล้ว Base Kick Flare Blitz โอ้โหโดน Wild Charge ครับกลางหลังเลย เขาใช้เลยชิลัมครับยิง Blue Flare นะครับแต่เขาว่าเรากันทันนะคิดว่ากันทันอากันได้ครับแล้วก็ Base เข้าไปโอ้โหโดน Wild Charge สกัดเอาไว้ได้ครับเดี๋ยวนะอ่าจริงด้วยนี่นะจับเลยครับนี่ว่าแล้ว Wild Charge ซ้ำนี่เตะเข้าไปเหลือสิบห้าเหรอ ยิงน้ำไปครับให้เขากันเดี๋ยวนะ อืมโอ้ไฟเพลแล้วนี่ตีเข้าไปชาร์จนี่อืมได้ไปอีกด้านนึง Base เข้าไปอืมไม่โดนครับไฟเพลไม่โดนนี่เตะเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอเคครับก็สำหรับรอบนี้นะฮะเราก็ชนะมาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็น่าจะได้บวกมาหนึ่งร้อยนะครับ อืมรู้สึกว่าผมชนะเขาแบบว่าเหมือนเอามาเพิ่มแต้มยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้ได้บวกมาหนึ่งร้อยครับโอเคขาดอีกสองร้อยเท่านั้นเองนะครับ ไหนๆก็ขาดอีกแค่สองร้อยอ่ะผมว่าเล่นยาวๆไปเลยดีกว่านะเอาไหมมาน่าจะได้ประมาณสักห้าคู่ก็เต็มที่แล้วล่ะ โอเคครับงั้นเราจะตัดกลับไปครับในคู่ที่สามกันเลยนะครับโอ้โหวันนี้เล่นยาวมาก โอเคมาครับสำหรับคู่ที่สามนะฮะ มาดูกันว่าจะเจอกับตัวอะไรครับ เจอกับลิซาดอนครับ อี ห้า ฮะแต่ว่า โอ้โห นี่น้องใหม่เปิดซิงเลยทีเดียวนะครับไม่เคยลงสักครั้งหนึ่ง มาดูครับว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับหรือว่าจะเป็นผู้เล่นที่เป็น smurf นะครับ smurf คือผู้เล่นที่เก่งนะครับแล้วก็มาเล่นเอ่อเล่นใหม่หรือเล่นแบบผู้เล่นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเหมือนแอปอะแอปว่าตัวเองเป็นผู้เล่นใหม่แต่จริงแม่งไม่ใช่แม่งเก่งเออมามาเริ่มกันเลยครับสำหรับรอบนี้นะเจอกับลิซาดอนนะครับ ถ้าให้ผมเดานะลิซาดอนเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เพราะว่าผู้เล่นใหม่เขาชอบเล่นตัวแบบเท่ๆลิซาดอนอะไรอย่างเงี้ย Base เข้าไปครับโอ้โหไฟพันมาไม่โดนไฟพันอะไรไม่นะ Flare Blitz เข้าไปมา Base Kick Flare Blitz เข้าไปแล้วก็ Heat Wave นี่แล้วก็ Sky Uppercut ซ้ำอีกทีหนึ่งมาตามต่อ Brave Bird เข้าไปครับอืมมาลงมา Base Kick เข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้รอบนี้เหมือนจะ เจอผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับเนี่ยหนึ่งศูนย์แล้วครับตอนนี้ถ้าเราชนะเนี่ยเราน่าจะได้มาบวกยี่สิบห้านะครับ มา
サポートはどうする？
มาเลย มาต่อที่รอบที่สองครับมา Base Kick Flare Blitz เอ้าอะไรสุดาจาอะไรโอ้โหนั่นได้เลยเว้ยโทนาโดลีโทนาโดครับสกัดเอาไว้ได้ไฟพันเต็มหน้าเลยครับอือไม่ครับเมกาเทเอ็กยังไงถ้าไม่ตายปะนั่นไงครับสำหรับมือใหม่จะต้องจะต้องเป็นอย่างนี้ฮะ Base Kick เข้าไปสามที Base Kick เข้าไปสามทีแล้วก็ Base เข้าไปสามทีแล้วก็ Base Kick เข้าไปอีกสามที ไงล่ะสิบสองทีติดครับ นี่ตีเข้าไปต่อครับเรียบร้อยครับ นี่บอกเลยครับผู้เล่นใหม่นี่มักจะเล่นไม่ค่อยกันนะครับจะเน้นไปที่ปุ่ม A ครับเลยเราเลยรู้ครับก็กดอย่างนี้ไปเถอะยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับบวกมายี่สิบห้าครับ โอเคมางั้นเรามาดูกันต่อครับในคู่ที่สี่เลยครับ
満足できた？
<laughs> โอเคครับก็สำหรับคู่ที่สี่นะครับเราเจอกับ ในรอบนี้นะฮะเราเจอกับเบนนะฮะ ซี สอง นะครับแปดร้อยยี่สิบเก้าครั้งนะฮะที่ที่เล่นมาชนะมันโนสี่ร้อยสามครั้งครับเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาอยู่ในช่วง rank up นะครับก็น่าอยู่ในหนึ่งในห้านั่นแหละอืมแต่ว่าเขาอยู่ขึ้น ซี สอง นะครับก็น่าจะขึ้นเป็น ซี หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดเขาชนะผมได้เขาก็ได้แต้มไปนะฮะ
どっちのサポートでいく？
แต่แน่นอนครับว่าผมไม่ปล่อยให้ชนะอย่างแน่นอนครับ
私はいつも感覚で決めてるけどね。
คิดว่ามันจะง่ายงั้นเหรอไม่เลยครับดอนไม่เลย โอเคครับงั้นเรามาต่อกันเลยครับในรอบที่สามครับ มามาเริ่มกันเลย
このバトルリングは
ยังไงดิสดอนว่าไง
かな。
ยิงมาอะไรกันได้โอ้โหไฟพันเต็มหน้าเลยครับเดี๋ยวนะไฟพันโอ้โหจะ base kick พอดีก็โดนไฟพันอีกแล้ว Flamethrower มากันได้ base kick เข้าไปนี่เต็มคอ base kick อีกทีหนึ่งมาลุกขึ้นมาจับครับนี่อืมนึกว่าจะไฟพันครับแต่เขาเคาน์เตอร์พอดีก็ไม่เป็นไรครับมา ลงมาลงมา Heat Wave โอ้โหแม่งต่อยไฟพันทะลุ Heat Wave มาเลยครับ Flamethrower มากันได้ base kick เข้าไป
方がいいよ。
ยังไงยังไงไฟพันเหรอฮะจับเลยนี่ช่องว่างต่อยเข้าไปเตะเข้าไปกลางลำตัวครับเรียบร้อยครับ โอเคครับก็รอบแรกนะครับแล้วก็ชนะมาได้ครับ หนึ่งศูนย์ อืม
次のラウンドも楽しんでいこう。
โอเคครับผมว่าสไตล์เขาค่อนข้างจะเดาง่ายนะเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่า
サポートはどうする？
เขาไม่มีมุมมองที่จะตีปกติมาเลยครับเขาจะเน้นไปที่ปุ่ม A ซะมากกว่าสังเกตจากไฟพันแล้วก็ Flamethrower นะครับ ก็ดูจากง่ายๆแหละเพราะว่าท่าเปิดเขามันเป็นท่าเปิดที่ดีนะสำหรับลิซดอนคือการใช้ท่าไฟพันครับ Flamethrower ดียังไงครับตอนที่มันถอยหลังปล่อยไฟครับเพราะว่ามันเป็นท่าที่ดีนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่คือมันจะเป็นการที่หลบหลบการโจมตีแต่ด้านหน้าครับโอ้ไฟพันไม่หลบตีเตะเข้าไปกลางหลังมาลุกขึ้นมาจามที่เข่าเคาน์เตอร์แตก ตื่นขึ้นมาจับจับไม่ได้อืมหางฟาดมากันได้ base kick เข้าไปโอ้โหไฟพันทะลุเข้ามาครับ base kick ไปทะลุ Flamethrower มากันได้ base kick Flare Blitz เลยนี่จะไปไหน base kick แล้วก็ Flare Blitz เข้าไปไฟพันก็ไม่ช่วยหรอกเพื่อนไปครับเมก้าวาชโมติดตามผลงานมาเลยโอ้โหเข้าไปครับเมก้าลิดอนเอ็กยังไง
途中の
เขาใช้กระโปรงยิงน้ำครับ
強い攻撃なら
มาเลยอย่างนี้ชอบป่าชอบยิงเข้าไปนี่การเล่นพลิกโอ้โหน้ำน้ำมาจากไหนเนี่ยโอ้โหโดนไฟพันเข้ามาเลือดเหลือสิบเจ็ดครับยังยังอะไรเตะไม่โดนชิบหายครับ Searing Blaze ครับโอ้โหเต็มเต็มครับเรียบร้อยครับโอ้จะชนะอยู่แล้วว่าโอ้ไอ้กบนั่นแม่งเอ้ย โอ้อีกนิดเดียวเองอะ โหตะกี้ถ้าเกิดมันโดนมันตายแล้วนะแต่ไอ้กบนั่นมันยิงน้ำสกัดเอาไว้ตอนที่เรา Gatling Flame Kick อะ
楽しむことが
โอ้เสียดายมากครับยิงไฟมากันได้
大きなエネルギーが
มา ยิงน้ำไปอือหือไฟฟ้ามากันได้ตีเข้าไปอ่ะชาร์จไปนี่กาแตกนี่ base kick Flare Blitz เข้าไป จะลอยตัวเหรอครับ Flare Blitz อีกทีไหมล่ะโอ้โห Blaze Kick เข้าไปโดน Fire Punch สวนกลับมาครับ Flamethrower กันได้ตี Blaze Kick เข้าไปสามทีจับต่อต่อยขึ้นแล้วก็เตะเข้าไปกลางลำตัวมาจะทำยังไงต่อลิซดอนลิซดอนทำยังไง Blaze Kick เข้าไป Fire Punch ไม่โดนตีเข้ามาอย่างงี้ชาร์จตีด้วยโอ้โหหืมกาดแตกครับไม่ได้การอะไรอย่างงี้จับไหลเตะลงไปต่อยต่อยเข่า Blaze Kick สามทีแล้วก็ Blaze Kick Flare Blitz เข้าไปอย่าได้หยุดอย่าได้หยุดจามในเข่าครับเรียบร้อยครับโอเคครับก็สำหรับรอบนี้นะฮะสู้กับลิซดอนนะครับซีซอนะฮะคุณเบนนะฮะก็เสียใจด้วยนะฮะคือผมต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองโอ้ยเราก็ชนะมาได้นะฮะบวกมายี่สิบห้าครับ ตอนนี้แต้มของเรานะขาดอีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะครับ
バトルは見ていても面白い。
โอ้ผมอยากจะต่ออีกรอบหนึ่งอะได้ไหมเอ้ยต้องต่ออีกสองเลยแต่เราต้องชนะสองรอบติดนะครับเนี่ยโอเคครับงั้นขออีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่ห้าครับมา อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียว มาเดี๋ยวผมจะตัดกลับไปครับในเจออ๋อไม่ต้องตัดแล้วครับเจอแล้วครับคู่ที่ห้าครับมา มาเจอครับคู่ที่ห้าครับเราเจอกับ เซอร์ไนท์ครับ บี สี่ ครับโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาเล่นมาทั้งหมดสองร้อยสิบเก้าครั้งนะครับชนะมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งนะแต่ rate win เขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหเยอะมากแปลว่าเขาแทบจะไม่แพ้เลยครับสำหรับเซอร์ไนท์คนนี้นะฮะ โอเคครับมาเจอกับโอบูหน่อยเป็นไงนี่บาชาโมเลยกำลังเลือดร้อนพอดีนะครับเนี่ยเครื่องอุ่นๆเลยตอนนี้แบบจามที่เข่ามาเยอะครับ เตะ Blaze Kick มาดิซอมมาสองตัวแล้วเนี่ยโอเคครับมาเริ่มกันครับรอบแรกครับใส่ช็อคโอ้โหนึกว่ามันจะไม่ติดตามเนี่ยฟิวเจอร์ไซครับอู่เอดิจิบอลมากันได้ Blaze Kick Flare Blitz เข้าไปนี่เห็นนะเมื่อกี้จะ Dazzling Gleam ใช่ไหม Flare Blitz อีกทีหนึ่งกระโดดจามที่เข่าเตะเข้าไปไม่ทันครับอืมจับครับอืมต่อยขึ้นครับแล้วก็เตะเข้าไปกลางลำตัวเด้งมีครับลบอีกสามสิบเหลือเจ็ดสิบเอ็ดก็สลับเซอร์ไนท์แล้วก็ Blaze Kick Flare Blitz เข้าไปเต็มเหนียวครับระยะไกลด้วยครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็หนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โหอย่างไวครับ มา
ラウンドも楽し
กำลังเลือดขึ้นเลยตอนนี้เครื่องกำลังอุ่นๆเลยเพื่อนมาเซอร์ไนท์มายังไงเกโกชะยิงน้ำนำร่องไปก่อนอะไรยิงสอนอะไรมาแล้วเพื่อนเตะเข้าไปทีนึง อือหือจะบุกไม่อือยิงสอนมากันได้อะไรอะไรช้าเตะเข้าไปกันได้นะฮะส่วนด้วยเคาน์เตอร์นี่จะยิงเหรอ Blaze Kick Flare Blitz เข้าไปจะได้เท่งกีไม่ได้ผลหรอกเพื่อน Blaze Kick Flare Blitz เข้าไปอีกทีนึงกันได้เหรอฮะกระโดดจามที่เข่าเตะเข้าไปไม่ทันอีกแล้ว จับครับโอ้ฟอกโกครับออกมาช่วยไปได้ครับกันได้ครับ Blaze Kick ก็ Flare อีกรอบหนึ่งครับนี่ไม่ให้พักผ่อนเลยเหลือเหลือหนึ่งครับสำหรับเซอร์ไนท์ครับเขาไปครับ Mega เซอร์ไนท์แล้วยังไงต่อไปครับเมก้าบาชาโม มามามายิงสอนอะไรกันได้ช้าแต่โอ้โห ไม่น่าช้าต่อหน้าเลยครับโอ้โหโดนครับ Fiery Tempest ครับอืมเป็นท่าไม่ตายของเมกาเซอร์ไนท์ครับแต่ว่าไม่น่าแรงพอครับที่จะ เค โอ เราได้ครับ อือหือเลือดเหลือห้าสิบหกครับมีแหลกๆหน่อยนึงยิงสอนมากันได้เกโคชละยิงน้ำนำร่องยิงมาอะไรอืมกันได้สอนนั่นแหละอุ้ยไม่ทะลุเตะเข้าไปนี่แหละเรียบร้อยอืมเรียบร้อยครับได้เท่าไหร่ครับบวกเท่าไหร่ ขอบวกหนึ่งร้อยนะขอบวกหนึ่งร้อย มามาชโมครับ โอเค บวกเจ็ดสิบห้าครับโอเคครับตอนนี้เราเหลืออีกประมาณเจ็ดสิบห้าเท่านั้นเองครับ
いいバトルだったよ。
โอเคครับ
面白かった。
รอบนี้ครับจะเป็นรอบพิเศษนะครับเป็นรอบที่หก
真剣勝負もいいけど、
ซึ่งผมคิดว่า
まずは楽しまないとね。
เราจะเล่นรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายครับและต้องชนะครับ ถ้าเกิดเราแพ้เราเราก็ต้องเล่นอีก part หนึ่งก็เป็น part ที่สิบสองนะครับ โอเค งั้นเราจะกลับไปครับในคู่สุดท้ายกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเจอกับคู่สุดท้ายแล้วครับ บอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากที่จะขึ้นสู่ บี หนึ่ง ครับ เราเจอกับลูคาริโอครับ ไอชิบหายนั่นมันโนไม้แซดนี่หว่า โอ้ยโนไม้แซดโอ้ไม่ เอ สอง ครับ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ครั้งครับ ชนะมาทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบสาม ครั้งครับ rate win เข้าที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอพิมพ์แชทแป๊บนึง เฮ้ย โนไม้แซดมาไงวะ เฮ้ย peak มากเลยว่ะ นี่มันรอบสุดท้ายนะ ถ้าเกิดผมชนะเขานะครับ ผมจะสามารถไต่ rank เข้าสู่ บี หนึ่ง ได้ โนไม้แซดนะครับ นี่เปรียบเสมือนแบบบอสตัวสุดท้ายเหมือน secret boss มากเลย โอ้โห มาถึงกระโดนปาดด้วย Aura Sphere ครับ เดี๋ยวนะเตะลงไปไม่โดนเตะลงมามันก็ไม่โดนเหมือนกันโบลามากันได้ มาเลย Base Kick ฟลายไปเข้าไปโนไม้โนไม้เจ็บจับแล้วฮะนี่ Base Kick เข้าไปจับต่อครับต่อยขึ้นครับ แล้วก็เตะเข้าไปกลางลำตัวอืมลูคาริโอเหรอฮะ เราเจอมาเยอะแล้ว Brave Bird เข้าไป โอ้โห โนไม้ครับจับครับเต็มเหนียวเลยอย่าอย่าอย่าเตะลงไปต่อยต่อยเข่า Base Kick แล้วก็ยังไงต่อ Brave Bird เข้าไปกันได้แล้ว โอ้โห โดนจับกับโนไม้รู้จริงๆครับ คือมันอันตรายว่าเจอคนที่รู้กันเองเนี่ยอะไรจับแล้วนี่เตะเข้าไปกลางหลังครับเรียบร้อยครับ โอ้ครับตอนนี้นะเราก็นำมาได้ครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหโนไม้แซด
次のラウンドも楽しんでいこう。
โนไม้แซด มันโผล่มาได้ยังไงวะเนี่ย
サポートはどう
เป็น rank match ด้วยนะ โอ้มาต่อที่รอบที่สองครับ มาลูคาริโอมาเลย แมตช์นี้เดือดแน่นอน ยิงน้ำไปครับกันได้ โอ้โหโวคัมเวฟครับ โอ้เต็มเต็มก็ตีเป็นเคาน์เตอร์แล้วโอ้โหโดนออสเฟียซ้ำอีกทีนึงโอ้โหกระโดดไม่พ้นครับออสเฟียอีกแล้ว อือหือเหมือนจะลอยเนี่ยอะไรบนล่างมากันได้ อะไรยังไง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ Base Kick แฟลไปเข้าไปนี่เล่นระยะอย่างนี้ใช่ไหมโนไม้ไปครับเมกาบาชโมเอาใช้เลยชิเลมครับ ยิง Blue Flare มาครับ คิดว่าเราจะบุกกันเหรอยังครับ มาเสีย support แล้วยังไงต่อยังไงยังไง Base Kick ไฟไปเข้าไปอยู่นิ่งๆเหรอโอ้โหเข้าไปครับเมกาลูคาริโอยังไงต่อใช้ Gatling Flame Kick ครับได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเขารู้ครับ ยังไงต่อดีอ้าว Aura Blast มากันได้ จังหวะนี้ยังไงดีโอ้โหผมนึกว่าเขาจะจับครับไม่จับครับเขากด เอ็กซ์ Speed ครับแล้วกวาดบนอีก แล้วเราก็ใช้แค่โคชิไทก็ยิงน้ำนะครับโดนไปหน่อยนึงครับแต่แลก Aura Sphere ไปไม่ได้คุ้มเท่าไหร่เลยเลือดเหลือสิบหกครับ
フィールドにエネルギーが
อืมโบคำเว็บไรตีส่วนในเคาน์เตอร์ลูกขึ้นหน่อยลูกขึ้นหน่อยจับต่อครับต่อยขึ้นครับแล้วก็เตะเข้าไปกลางตัวมาโนไม้โนไม้มาเลยเตะลงมาอะไร Base Kick เข้าไป Base Kick ซ้ำอีกทีหนึ่งมาเลือดเหลือสิครับสำหรับโนไม้โอ้โหโนไม้ลูกขึ้นครับโอ้โหต่อเข้าไปกลางหัวแล้วต่อด้วย uppercut ขึ้นครับอือหื โอ้โหเกมนี้ลุ้นมากครับโนไม้ให้เราชนะเถอะ ถ้าเกิดเราชนะนายเนี่ยเราก็ สอบแล้วนะเว้ย บี หนึ่ง นะเว้ยมาครับ final round ครับมา
ポケモンを信じて
ออลเฟียมาหลบได้โบลัสอะไรตีนะตีเข้าไปโอ้โหโดนโวคุมเวฟครับ
油断しちゃダメ。
งานยาวนะครับอย่างนี้
犠牲になるよ。
อีกแล้วครับ step เดิมครับ cancel dash แล้วก็จับครับเจอมาบ่อยมากแต่ก็ไม่เคยจำได้ครับไปครับไม่กล้ามาชะโมกกดดันไว้ก่อนมาเลยมาเลย base kick เตะอะไรกันได้ตีเข้าไปตี Vacuum Wave อีกแล้วก็เป็นท่าเคาน์เตอร์ที่ดีมากสำหรับลูคาริโอจับอะไรเตะลงไปต่อยต่อยแล้วก็ทำให้ตามกันเล่น Flame Kick นี่นะเอาชัวร์ไว้ก่อนก่อนที่ไม่ได้ใช้ Rider Kick อืมเต็มเต็มเพียวเพียวมาเหลือสามร้อยสิบเก้าแล้ววิ่งเข้าไป dash ต่อจับนะครับนี่นะเตะเข้าไป ขอเถอะโนไม้โอ้โหเขาแปลครับเมกาลูคาริโอแย่แล้วงานนี้ ยังไงยังไง แม่งกวาดอย่างเดียวแล้วหน้ากบโอ้โหโดนกระทืบก็อือ uppercut ขึ้นโอ้โหกระทืบซ้ำอีกทีหนึ่งลูคาริโอยานี่แหละเขาเข้าไปต่อยต่อยเข่า base kick เข้าไปยังไง Aura Blast อย่างนี้ต้อง Extreme Speed อย่างแน่นอน โอ้โหจับครับโอ้เดาผิดเหลือสี่สิบเก้ากับยาโนไม้ยาโอ้โหฟอนปาล์มจบกันโนไม้โนไม้ โนไม้โนไม้ทำไมทำอย่างนี้เนี่ยโอ้โนไม้ครับ ลบห้าสิบครับขาดอีกหนึ่งร้อย
この経験を次に生かしていこう。
โนไม้โนไม้ เฮ้ย
お疲れ様。
ทำไมอ่ะทำไมต้องเจอโนไม้คนสุดท้ายด้วยวะ
バトルは見ていても面白いね。
โนไม้ซัดโนไม้ซัดโนไม้ซัดบอกเลยนะถ้าเกิดเราขึ้น บี หนึ่ง เมื่อไหร่นะเจอกันเลยแล้ว friendly match จะเอาให้ยับเลยโอ้โหแค้นมากครับแค้นจริงๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาแพ้นะครับเขาจะโดนลบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบละมั้งนะ ถ้าเกิดเขาชนะผมเนี่ยเขาจะบวกมาร้อยเขาจะบวกมายี่สิบห้านะครับเขาเคยบอกผมอยู่นะครับถ้าเกิดชนะ rank ประมาณเท่าผมนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเจ็บใจมากครับเจ็บใจจริงๆครับโนไมซัดนะฮะสร้างวีรกรรมไว้กับผม ฝังใจเหลือเกิน คิดดูสิคือ part นี้มันแจ่มมากครับคือ part นี้ peak มาก part ที่สิบเอ็ดครับเจอเพื่อนตัวเองครับโนไมแซดนะครับเป็นเพื่อนที่เล่นกันมาโดยตลอดครับบอสลับตัวสุดท้ายโผล่มาเป็นโนไมแซดเพื่อนตัวเองครับคิดว่ายังไงอ่ะ เออ โอเคครับก็ใครที่ชื่นชอบบาชโมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับใน part หน้านะฮะเราก็จะมาเก็บกันอีกหนึ่งร้อยแต้มนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับใน part ที่สิบสองนะครับสวัสดีครับ